เจ๊ครับ อันใดไส้เหล็ก อันใดไส้เซรามิกครับ เป็นคำถามที่เจ๊ใหญ่ไทยแคทเพิ่งตอบแชทไปเมื่อตะกี้นี่เองค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าไส้กรองของท่อไอเสียรถยนต์น่ะ เขาจะมีไส้ทั้งหมดอยู่ที่ 2 แบบ 2 อย่างนะคะ แบบแรกน่ะก็จะเป็นเนื้อเซรามิก เนื้อเซรามิกตัวเนี้ยก็จะเป็นดั่งที่เจ๊ใหญ่ไทยแคทได้นำเสนอในทุกๆวันค่ะ เวลาที่เราได้จับเนื้อเซรามิกเนี่ย เขาจะมีความเปราะบางละมุน ผล่อยไม้ผล่อยมือนะคะ แล้วเขาจะแตกหักหรือว่าละลายได้ง่ายค่ะ อันนี้จะเป็นเนื้อเซรามิกนะคะ ส่วนเนื้อเหล็กหรือว่าไส้เหล็กตัวเนี้ยน่ะ เขาจะมีความหยาบ มีความกระด้าง มีความแข็งแกร่ง มีความเหนียว มีความคมมาก เราเห็นไอ้ที่ยื่นตะหน่อตะหน่อตรงนี้ไหมคะ ไอ้ตะหน่อตัวเนี้ยน่ะ สามารถทำให้มือไม้เราเป็นบาดทะยักได้นะคะ หรือว่าไส้เหล็กตัวเนี้ยน่ะ หล่นใส่เท้าเรา เท้าเราแตกได้ แต่ว่าไส้เหล็กไม่แตกค่ะ ส่วนเซรามิกหล่นใส่เท้าเรา เซรามิกแตกค่ะ เท้าเราไม่แตก แต่อาจจะบวมอาจจะโนได้นะ นี่คือข้อแตกต่างนะ กราบขอบพระคุณค่ะ